ร้านเชฟโชค เชฟโชคดี มื้อแรกคนหลายวะ
มื้อแรกหลายอยู่ค่ะตะวัน หลังๆกะ จักหน่อยเรื่อยๆแต่มื้อที่แรกมันทั้งหมู่ทั้งลูกค้าเลยหลายแฮงหลายจนเอาบ่ทัน
เอาว่าท่านเลยหลายโตเล่นวะ
หลายโตครับ
ขายอยู่ตรงที่ ตรงเขาเรียกแยกหัวไผ่เนาะมึงนี่เนาะ
ครับเลยแยกหัวไผ่มาทางบ้านโพครับ
ทางวันโพ แต่ก่อนนี้ขายส้มตำอยู่ตรงที่
แยก
สี่แยกเลย
ครับ
อันนี้กิจการรุ่งเรือง
เป็นการเล็กๆ
มีอาหาร ตามสั่งก็มีปะ
แม่ค่ะ
ครับ เชฟทำเองเลยนะครับที่นี่ เชฟโชคดีนะครับ นะครับร้านเพิ่งเปิดใหม่ครับ ลูกค้าที่อยู่แถวหัวไผ่แถวชลบุรีนะครับ ผ่านมาทางนี้นะครับ ครัวเดอมองอีสานบ้านเฮาครับ ร้านก็ประมาณนี้ครับ ขายอยู่ชลบุรีครับชลบุรีตรงที่แยกหัวไผ่นะครับ ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมานะ เป็นอาหารอีสานบ้านเราที่อาหารอีสานที่มีลาบก้อยนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ไปดูเชฟทำอาหารนะ อาหารก็นี่ครับประมาณนี้ครับแซ่บๆตำไทยตำปู ปลาร้าแล้วก็มีโต๊ะแบบนี้ด้วยนะครับ โต๊ะแบบ เตียง ต่อไปก็ต้องมีจิ้มจุ่มด้วยนะเชฟโชคนะ
ได้ครับได้ครับ
ต่อไปจิ้มจุ่ม น้ำจิ้มซีฟู้ด อ๋อสวัสดีครับคุณ กมลทิพย์ครับ ผ่านมาทางนี้อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน ครัวเดอมองนะครับ เชฟโชคดีครับ อาหารอีสานบ้านเราครับ อาหารก็ประมาณนี้ครับ ร้านเชฟโชคดีครับเชฟทำเองครับก้อยขมก็มีนะครับ มีพนักงานเสิร์ฟครับ ครับผมก้อยขม เป็นการจัดร้านที่นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เปิดจาก เที่ยงวันครับถึงประมาณ 4-5 ทุ่มได้นะ อาหารอีสานบ้านๆนะ เชฟโชคดีครัวเดอะมองครับครัวเดอะมองครับทางผ่านที่ ฉะเชิงเทราไปพนัส และก็หรือ พนัสไปฉะเชิงเทรานะอยู่ประมาณ นะครับประมาณเส้นนี้นะเส้น ถ้าเลี้ยวเข้าพานทองเลี้ยวขวานะครับเข้าอำเภอพานทองนะครับ ตรงที่ป้ายนี้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับร้านป้ายประมาณนี้นะครับมีตะกร้าห้อยอยู่ประมาณนี้นะ ร้านเชฟโชคดีครับ ท่านผู้ชม เป็นร้านเล็กๆเพิ่งเปิดใหม่นะครับเป็นอาหารอีสานบ้านเรานะครับผ่านไปผ่านมา อยู่ประมาณแยกหัวไผ่มาประมาณ 150 เมตรได้ครับท่านผู้ชมก็ มีเตียงให้นั่งด้วยนะเตียงแบบนี้ก็มีนะนี่นะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนเชฟโชคเขาขายอยู่ตรงที่แยกหัวไผ่ นี่ครับทำสดๆเลยจ้ะ ควันขโมงเลยนะครับเชฟโชคหน้าผัดผักบุ้งไฟแดงหรือเปล่าที่ นี่ครับ ตะกร้านี่อะไรเชฟโชค
ได้ของกินครับ
ฮะ
เอาต้มแซ่บให้ลูกค้าหน่อยลูก ต้มแซ่บของคุณที่เรียน248 3เปิด แต่ตามที่คือ240 บาท
อันนี้มีขายแบบโทรสั่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกค้าบางท่านก็ที่ บางทีก็แบบจะรีบๆก็จะโทรมาก่อนแล้วก็แวะรับได้เลย ไปด้วย
มีไม้ด้วย
ถ้าบางทีลูกค้าแบบรีบๆก็โทรมาก่อนได้ครับ แล้วก็มาแวะรับได้เลย
บอกเบอร์โทรเลยครับเบอร์โทร
0931190097 ครับ ลูกค้าสามารถโทรสั่งได้ล่วงหน้าแล้วก็แวะรับได้เลยครับ
อันนี้มันขายทางอะไรทางไลน์แมนด้วยไหม ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่มีไลน์แมนครับ
ครับผมนี่ร้านอาหารอีสานบ้านเราครับ
ละลาย
อืม
เฮ้ย ขอน้ำเปล่าเนี่ยดูดิ น้ำ
มีโต๊ะนั่งกินด้วยนะครับ มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งกินผ่านไปผ่านมาก็มานั่งกินได้ครับที่ ครัวเดอมอง ตำแซ่บตำนัว นี่มีพัดลมให้แบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆเลยครับ มีเก้าอี้ให้นั่งกินแบบนี้ครับเตียงมีเตียงให้นั่งกิน เดี๋ยวมาดูเชฟทำอาหารนะเชฟทำอาหารต่อ
อันนี้ผักต้นไหน จานแบ่งลูกค้าได้ยัง
กับแก้มอันนี้กับแก้มอันนี้ครับ อยู่หน้าโรงหนังแพงนะครับ
เวลาลูกค้าทานส้มตำเผ็ดๆก็
อยู่หน้าร้าน เออ
ป๊อปคอร์นช่วยได้ครับ
อยู่หน้าร้านเชฟโซ่ก็ไม่แพงนะครับ วันนี้เช่าแพงไหมเชฟ
ยัง2,500ครับ แต่ตอนนี้คือเถ้าแก่ใจดีลดให้500ครับ
เนาะขอให้ขายดีๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยแน่งานนี้
ขอให้ขายดี
เชฟโชคคนสารคามบ้านเฮานี่นะครับอาหาร ตามสั่งก็มี ขายตั้งแต่
ตั้งแต่เปิดบ่าย 3ครับถึงเที่ยงคืนเลยครับ
บ่ายสาม เริ่มมาประมาณบ่ายสาม
ครับผม
มาก็มากินได้เลย
ครับผม ขอจานไป
น้ำตกหมู พนักงานเสิร์ฟสาวสวยนะครับที่นี่ กินแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชม เชฟโชคดีการันตีแซ่บอีหลี เชฟโชคดีเขาขึ้นชื่อเรื่องส้มตำนะครับแถวนี้ นี่มาดูตำ
ชูรสนิดหน่อยนะครับร้านนี้ไม่ใส่เยอะ ปลาร้า
วันนี้ร้อนมากเลยครับวันนี้ แดดร้อนเปรี้ยงเลยวันนี้
ตอนเย็นก็ร้อนนะครับ ลมยังไม่โกรกเท่าไหร่
เชฟทำเองทุกอย่างนะครับ ครับคนอีสานบ้านเฮาผ่านไปผ่านมานะครับแวะมากินได้ครับ แถวแยกหัวไผ่นะครับเชฟโชคดี
ตลาดค่ะ
เมนูต่อไปอะไร
ตอนนี้เป็นก้อยขมดิบครับ
ก้อยขมดิบ โคขุนนะครับ เนื้อโคขุนสดๆเลยครับ นี่ เนื้อโคขุนก้อย ก้อยขมบ่
ก้อยขมครับ
เนื้อโคขุน เนื้อโคขุนมันแพงกว่าวะ
เนื้อโคขุนแพงกว่าครับ แพงกว่าตลาด จริงๆ ถ้าอยู่ในห้างก็เกือบตกโลละ 700 เลยนะครับ
โลหนึ่งอะ
ใช่ครับ บ้านเราจะมีโคขุนของกำแพงแสน แล้วก็โคขุนของคนยางคำ อันนี้เป็นโคขุนจากกำแพงแสนครับ เจ้าเดียวในพนัสก็คือซื้อจากเนื้อเขียงมาเลยครับ
โอ้ ก้อยขมโคขุน
ใช่ครับ ใช้เนื้อโคขุน
อือหือ น่าจะครั้งแรกนะนี่ที่เคยกินเลยนะ
บ้านเราที่จะมีอยู่แถวสหกรณ์เกี่ยวกับโค ก็จะมีโคขุนคนยางคำ ซึ่งอยู่ร้อยเอ็ด แล้วก็กำแพงแสนครับ ที่
ร้านเล็กๆ เปิดใหม่นะครับ ผ่านไปผ่านมาอุดหนุนเชฟโชคดีด้วยนะครับท่านผู้ชม เชฟทำเองทุกอย่างครับ วันนี้สู้ชีวิตมากครับตอนนี้
แต่ชีวิตกำลังจะสู้กลับแล้ว
<laughs> เบอร์โทรสั่งได้นะครับอยู่แถวหัวไผ่นะครับโทรสั่งได้ โทรสั่งไว้ก่อนมาเอาได้นะครับเบอร์โทรบอกไปแล้วนะครับอยู่ในประมาณ กลางๆคลิปครับท่านผู้ชม ขาดไม่ได้ครับต้องใส่สักหน่อยครับ จุลินทรีย์กับตัวบาซิลัส ก้อยผมนะครับ ขายอยู่ตรงแยกหัวไผ่ครับครัวเดอมองครับเดอมองคือภาษาบ้านเรานี่ครับ
ใช่ครับมองเดินนี่แหละครับ
มองเดอเดอมองนะครับใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมามองเดอนะครับ
ครับผมแวะมามองแล้วก็แวะมาอุดหนุนด้วยเด้อ มองด้วยเด้อแล้วก็อุดหนุนด้วยเด้อนะครับ
เอา นี่ครับใส่จานครับใส่จาน ก้อยขมโคขุนพลยังคำ
ขอบคุณครับแสนครับ
โคขุนกำแพงแสนครับจำผิด
นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปลงท้องกันนะครับ
ข้าวเหนียวเลยลูกข้าวเหนียวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
ไม่บอกว่าจะเอาไปหลังบ้าน
โอเค ได้แล้ว
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ ขอกินข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน